ถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่ ที่อยากประสบความสำเร็จและรวยเร็วขึ้น ฟังวรัทภพพอดแคสต์ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ก่อนอื่นผมขอถามคุณก่อนนะครับว่าคุณได้รับหนังสือที่ชื่อว่าเงินมาง่ายๆของผมหรือยังครับ ซึ่งผมแจกหนังสือเล่มนี้ฟรีนะครับ ซึ่งผมเขียนเองนะฮะ มีเนื้อหามากถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด หน้า แล้วก็ เป็นหนังสือเล่มๆนะครับ ส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากได้หนังสือฟรีนะครับ ก็สามารถสอบถาม ไปยัง ไลน์ แอด วรัทภพนะครับ มีแอดนำหน้า สำหรับ podcast อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ แหมเลขสวยนะ เก้าสิบเก้า อ่า วันนี้ผมจะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่า อาชีพอะไรบ้างที่สามารถรวยได้ด้วยตัวคนเดียว อ่า สนใจไหมฮะ รวยได้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ย มันจะมีแค่ไม่กี่อาชีพเท่านั้นนะครับ ที่รวยได้ด้วยด้วยตัวคนเดียวเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะ งานอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันจะต้องมีคนคอยช่วยเหลืออย่างน้อยก็ สองสาม คน นะครับ มันไม่มีทางที่คุณจะทำอะไรได้ด้วยตัวเองได้ทั้งหมดไง อ่า เนี่ยบางทีนะ เอ่อ คุณไปเห็นว่า เฮ้ย เป็นยูทูบเบอร์ดีหรือเปล่านะ ยูทูบเบอร์ดูเหมือนแบบว่า เอ้ย เขาถ่ายเอง เห็นหน้าเขาคนเดียวนะ แล้วก็พูดนั่นพูดนี่ หรือไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เฮ้ย ดูแล้วน่าจะรวยได้ด้วยตัวคนเดียวแน่เลย ที่จริงคุณยังไม่รู้เบื้องหลังฮะ เออ เพราะว่าตอนแรกๆโอเค ถ้าคนตามน้อยๆ หลักหลักร้อยหลักพันเนี่ยนะ ทำเองได้หมด แต่พอเริ่มเป็นหลักหมื่นเนี่ยนะ มันจะเริ่มทำเองไม่ได้ เพราะอะไรครับ หลักหมื่นเนี่ย มันจะมีคนคอมเมนต์มาเริ่มเยอะนะ คุณอาจจะประมาณว่าถ่ายคลิปถ่ายอะไรเสร็จมานั่งตอบคอมเมนต์ทุกวันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ก็กลายเป็นว่า เสียเวลามากๆนะ คุณก็ต้องเริ่มมีคนมาช่วยคุณ บางทีนะตัดต่อวิดีโอบ้างนะ มาช่วยคุณตอบคอมเมนต์บ้างนะครับ ดังนั้นคือมันไม่สามารถรวยด้วยตัวคนเดียวได้นะ แต่มันก็จะมีเหมือนกันอาชีพที่พอจะรวยด้วยตัวคนเดียวได้เนี่ย ก็อาจจะมีประมาณ พวกที่เป็นอาชีพที่มีรายได้สูงอยู่แล้วนะครับ เช่นอะไรฮะ ก็เป็นพวกหมอ <laughs> อาจจะเป็นพวกหมอนะครับ หรืออาจจะเป็นพวก เอ่อ งานเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ นะครับ หรือว่าอาจจะเป็นพวกที่แบบว่าทำเว็บไซต์นะ คืออะไรก็ตามที่เป็นอาชีพที่แบบว่า เอ่อ เป็นอาชีพที่มันหาคนทำยากนะ ความสามารถมันแตกต่างจากคนอื่น แบบเนี้ยเขาจะมีรายได้ค่อนข้างสูง นะฮะ อ่า แต่อย่างไรก็ตาม คนพวกนี้มักจะมีเพดานรายได้นะ เออ เพราะว่าเขาทำคนเดียวไง พอเข้าใจไหมฮะ เออ เวลาคนทำคนเดียวเนี่ย เวลามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดังนั้นเวลาพักผ่อนก็ต้องมี ใช่ไหมฮะ สุดท้ายแล้วจะมีเพดานรายได้จำกัด ซึ่งส่วนใหญ่ผมเห็นก็จะอยู่ที่ระดับหลักแสน นะฮะ แต่ทีเนี้ยสมมุติว่านอกจากกลุ่มอาชีพนี้แล้วนะครับ ก็จะมีบางกลุ่มที่ทำด้วยตัวคนเดียว แต่ว่าก็มีรายได้สูง แล้วก็ไม่มีเพดานด้วย นะ น่าสนใจไหมฮะ ที่จริงกลุ่มพวกนี้คือกลุ่มศิลปินครับอ่ะทำไมศิลปินทำด้วยตัวคนเดียวเหรอ เออ ศิลปินในที่เนี้ยผมหมายถึงศิลปินที่อาจจะไม่ใช่พวกนักร้องนะฮะ เออ เพราะบางทีพวกนักร้องมันต้องมีนักแต่งเพลงทำอะไรให้ใช่ไหมฮะ แต่ที่จริงแล้วศิลปินพวกเนี้ยมันจะเป็นศิลปินประเภทแบบว่าพวกทำเกี่ยวกับ งานแฮนด์เมดบ้างนะ ภาพวาดบ้างนะครับ ที่แบบว่าทำออกมาแล้วเป็นชิ้นเดียวในโลกนะ คุณน่าจะพอเคยได้ยินแล้วแบบว่าเอ้ยบางทีศิลปินที่แบบเอ้ยทำอะไรไม่รู้ออกมานะครับ เป็นชิ้นเดียวในโลกปุ๊บขายทีได้หลายล้าน หลายสิบล้าน หลายร้อยล้านอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าบางครั้งเป็นรูปภาพ แค่ชิ้นเดียว ขายได้ทีเป็นหลายร้อยล้านนะ บางรูปเป็นพันล้านนะ ซึ่งบางทีเขาอาจจะวาดแค่ปีสองปีเท่านั้น นะครับ แต่ว่าใช้ โอ้โห ได้เงินทีอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าศิลปินแบบเนี้ยนอกจากความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานแล้วนะครับ เขามีความสามารถอีกอย่างหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ ไม่รู้ว่าพวกเขามี นะครับ ความสามารถนั้นก็คือความสามารถในการทำการตลาดให้กับผลงานของเขา นะฮะ อ่ะ ให้คุณคิดดูสิว่าคุณวาดรูป เหมือนกันเป๊ะเลยนะ กับศิลปินที่มีชื่อเสียง คือเหมือนกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ ผมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่คุณหมกอยู่กับบ้านนะ เก็บตัวอยู่กับบ้าน และคนก็เห็นผลงานของคุณ แค่ไม่กี่คน แล้วคนที่เห็นผลงานก็เป็นคนที่ในระดับที่แบบว่า ซื้อแพงๆไม่ได้นะ เอ่อ เขาอาจจะบอกคุณ โอ้ยผลงานนี้ผมขอซื้อแค่ สองพัน อย่างเงี้ย นะครับ เห็นไหมฮะ ดังนั้นก็คือถ้าผลงานของคุณสามารถทำการตลาดให้คนที่เขามีเงิน ซื้อคุณได้ นะครับ โดยที่ว่าเขาต้องรู้ว่าคุณเป็นศิลปินที่หาตัวจับยากเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือการตลาดทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการตลาดเรื่องเกี่ยวกับภาพ ภาพที่ทำออกมารวมทั้งตัวคุณเองนะครับ ซึ่งสิ่งพวกนี้นะ ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันทำการตลาดยังไงนะครับ เพราะว่ามันจะมีวิธีของแต่ละคน ซึ่งสุดท้ายแล้วคุณต้องไปดูว่าคุณจะขายให้กับใคร นะครับ เมื่อคุณรู้แล้วคุณจะขายให้กับใคร คุณก็ต้องดูว่าอ้าวแล้วฉัน จะให้เขาเห็นผลงาน ของฉันได้ยังไง นะและเห็นผลงานไม่พอเขาจะจ่ายแพงๆได้อย่างไรด้วยนะดังนั้นคือมันจะต้องมีทั้งเรื่องราวของคุณมันจะต้องมีทั้งอะไรเยอะแยะมากมายที่ทำให้แบบว่าคุณเนี่ยมันเหมือนเพชร ที่หายากที่มันไม่เหมือนคนอื่นนั่นเองนะครับเห็นไหมฮะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับอาชีพที่แบบว่าจะรวยได้ด้วยตัวคนเดียวเนี่ยนะฮะ นอกจากว่าจะเป็นอาชีพที่มีคนทำน้อยแล้วนะที่มันแต่มันก็ยังมีเพดานรายได้นะแต่ว่าอีกอาชีพที่เกี่ยวกับศิลปินเนี่ยที่เพดานรายได้ไม่จำกัดเนี่ยนะฮะ มันจะต้องทำการตลาด ให้คุณสังเกตฮะ ถ้าคุณอยากจะมีเงินมากขึ้น มันมักจะไม่พ้น เรื่องคล้ายๆแบบนี้ทั้งนั้นนะ อ่าไอ้เรื่องที่แบบว่าอาชีพที่มีคนทำน้อยๆมันก็เหมือนว่าบางทีไม่ใช่อาชีพนะบางทีเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณขายของอะไรก็ช่าง ถ้าคุณขายของที่คนไม่ค่อยขาย คุณก็มีโอกาสที่จะขายได้ราคา กว่าของที่ใครๆก็ขายเหมือนเหมือนกันถูกไหมเพราะคนก็ไปเลือกซื้อเจ้าไหนก็ได้มันก็เกิดการแข่งขันราคาเห็นไหมฮะรวมทั้งการทำการตลาดให้สินค้าของคุณมันดูแพงขึ้นมามันดูมีเรื่องราวขึ้นมามันดูแบบว่าเหมือนเป็นอุ้ยชิ้นเดียวในโลกหรือว่าแค่ไม่กี่ชิ้นในโลกพวกนี้เกี่ยวกับการตลาดทั้งนั้นนะครับความแตกต่างก็เกี่ยวกับการตลาดนะครับการสร้างมูลค่าก็เกี่ยวกับการตลาด <laughs> สรุปก็คือคุณจะรวยได้ด้วยตัวเองคุณต้องทำการตลาดให้กับตัวคุณเองให้เป็นครับอ่าพอเข้าใจยังฮะ ถ้าคุณงงหรือว่าอะไรเนี่ยคุณก็สามารถฟังซ้ำพอดแคสต์นี้ได้ซึ่งผมรวบยอดเป็นเคล็ดลับไว้ให้คุณแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะรู้อะไรเยอะกว่านี้นะคุณสามารถดูใน YouTube ของผมก็ได้นะ YouTube ผมเก้าร้อยกว่าคลิปแล้วนะคลิปที่เกี่ยวกับการตลาดและการขายพวกนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับรวมทั้งหนังสือที่ผมแจกฟรีเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเคล็ดลับการตลาดอีกเยอะแยะมากมายเช่นเดียวกันนะครับซึ่งก็แล้วแต่คุณสะดวกเลยว่าคุณอยากจะไปดูหรือว่าอยากจะอ่านหรือว่าอยากจะอะไรก็สามารถก็คือสามารถทำได้ทั้งหมดเลยครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณฟังพอดแคสต์อยู่ทาง YouTube นะคุณสามารถไปดาวน์โหลดแอปเพื่อฟังในมือถือได้นะครับหาคำว่าพอดแคสต์นี่แหละจะมีแอปเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็เมื่อเข้าแอปพอดแคสต์แล้วก็พิมพ์คำว่าวรัทภพพอดแคสต์นะครับก็จะเจอพอดแคสต์ผมในทุกๆที่นะครับแล้วที่ไหนสามารถรีวิวห้าดาวให้ผมได้ก็รบกวนรีวิวห้าดาวให้ผมหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจทำพอดแคสต์แบบนี้ต่อๆไปนะครับซึ่งพอดแคสต์เนี่ยผมทำทุกๆสัปดาห์นะตอนเนี้ยก็เกือบหนึ่งร้อยแล้วใช่ <laughs> ตอนนี้เก้าสิบเก้าเลขสวยนะครับส่วนทาง YouTube เนี่ยทำคลิปทุกวันนะครับแล้วก็ TikTok ก็มีคลิปทุกวันนะครับทางโซเชียลอื่นๆก็มีคำคมมีอะไรเยอะแยะมากมายสามารถติดตามผมได้ทุกที่เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จ และรวยเร็วขึ้นนะครับ ดังปณิธานที่ผมตั้งใจไว้ แล้วยังไงเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับพอดแคสต์ อี พี หนึ่งร้อย ครับ สวัสดีครับ